You won. Is the voting finished?
I don't know. Yes, but now I'm with um admin. <laughs> Oh my god เดี๋ยวแล้วคนดูเยอะไปไหน มันตื่นเต้นนะ เอาดีๆนะเนี่ย ทุกคนรู้ไหมว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการโหวตอย่างเดียว มันเป็นการบ่งบอกอะไรหลายๆอย่าง ของปีนี้ว่าพลังพลัง <laughs> ไปแล้วลิ้นเลินพลังการ support มันมากแค่ไหนอะไรเงี้ย เนี่ยรอเขาประกาศไม่กล้าดีใจ จะเอาดีๆ ถ้าไลฟ์แล้วคนดูเป็นแสนนี่ นี่ตกใจนะ แรงมากเลยนะ ตอนนี้พี่ฟ้าเข้าไปดูพี่ฟ้าลุ้นมากว่าในเอ่อเพจ Miss Grand International เนี่ย พยายามสไลด์ดูนะไม่เท่าไหร่ทำไมเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ย
หุยเก้าหมื่นแปดแล้วว่า
ก็ เขาซ่อนรูปไปแล้ว ซ่อนโพสต์ไปแล้ว ซึ่งเราก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง ถ้าสมมุติว่าไทยแลนด์เราชนะใช่ไหม ทุกคนถ้าไทยแลนด์เราชนะเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไง เพราะตอนแรกมันตามหลังเยอะมาก เราตามหลังเขาเยอะมากเลยแบบหลายหมื่นเลยอะแล้วพี่ฟ้าก็คิดว่าเฮ้ยแบบไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง
เฮ้ย แสนแล้ว
โอ้โห สวัสดีหนึ่งแสนคนดูเยอะมาก Hi everyone โอ้ไอจะบ้า
แสนห้า
เด็กจะบ้าตาย เราตามหลังประมาณแบบเจ็ดโอ้หลายเกือบหลักแสนอะแล้วพี่ฟ้าก็คิดว่าไม่ว่าผลจะออกมายังไง คือทุกคนทำเต็มที่ที่สุดแล้ว เต็มที่ที่สุดแล้วจริงๆ เราแบบไม่นอยเลยนะ เพราะว่าเราเห็นแบบแฟนคลับแบบไม่ว่าไหนจะใน Twitter ใน TikTok ทุกคนแบบทำสู้กันเต็มที่ มีทั้งแบบเอาของมาแลกโหวตแจกใบปลิวนู่นนี่นั่น แล้วพี่ฟ้าแบบ โอ้โห ทุกคนสู้มาก ทุกคนคิดอยู่หลาย ๆ คนแฟนคลับเชื่อมั่นอยู่แล้วว่ายังไงศักยภาพเรา ยังไงก็ต้องเข้า ยี่สิบ ได้อยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่ปล่อยไงแม้กระทั่งรางวัลเดียว แม้กระทั่งแบบแฟนคลับก็สู้กันสุดฤทธิ์นะมันทำให้เห็นว่าแรง support ไทยแลนด์เรามันเลิศเลิศมากจริงๆเราไม่ใช่แค่ประเทศเดียวนะที่ช่วยโหวตพี่ฟ้าเห็นแบบประเทศเพื่อนบ้านแบบอินโด ฟิลิปปินส์แม้กระทั่งคนในเวียดนามบางคนแบบแฟนคลับเวียดนามก็มาช่วยโหวตให้ป๊าป๊าสวัสดีค่ะ หนูลุ้นมาก ตอนนี้หนูรอเขาประกาศยังไม่กล้าดีใจกลัวดีใจเกอร์ว่าไทยแลนด์เรายังไง แล้วทุกคนเชื่อว่าหนึ่งแสนคนในนี้ก็รอลุ้นไปด้วยกัน เพราะว่าตอนนี้เห็นแล้วว่า ที่ Instagram Miss Grand International ก็คือ ซ่อนรูปซ่อนโพสต์ไปแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ตั้งแต่ไลฟ์มา คนดูหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น สองพันคน โอ้ my god เขาจะประกาศบนเวทีครับอุ้ย <laughs> อยากจะกรี๊ด ขอกรี๊ดก่อนได้ไหม เพราะว่าแอบเห็นว่ามันต้องเป็นไทยแลนด์แน่ๆ <laughs> ถ้าเป็นไทยแลนด์นะ แบบขอชื่นชมทุกคนเลยว่าเก่งมากๆจริงๆ ขอชมไว้ก่อนเลย เพราะว่าเข้าไปดูมาก่อน ก่อนที่เขาจะซ่อนโพสต์ไป ต้องไทยแลนด์ ฮัลโหล สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีน้องๆมิสแกรนด์ทุกคน <sighs> Mabuhay ฟิลิปปินส์ Cảm ơn อัสสลามุอะลัยกุม <laughs> ตอนนี้ไปหมดแล้วสตรงสติพี่ฟ้าไปหมดแล้ว ผลจะประกาศวันตัดสินและประเทศที่จะได้เป็นผู้ชนะจะเข้ารอบทันทีพร้อมรับรางวัลพิเศษ มันต้องเป็นไทยแลนด์ค่ะพี่เชื่อมั่น ครูขอขนตาด้วยนะพรุ่งนี้ครูเหนื่อยค่ะ <laughs> ต้องการขนม อ๋อครูขอขนม ตาหนูอ่านไปขอขนตา ได้ค่ะครูเดี๋ยวมาม่าไปเผื่อ I'm from Cambodia Fandom love everyone so much thank you so much อัสสลามุอะลัยกุม พี่ฟ้าต้องชนะขอกรี๊ด กรี๊ดก่อนได้ไหม <laughs> ลุมเกรงใจรูมเมท <laughs> มันมันปลื้มเหมือนทุกคนมันดีใจอ่ะไม่คิดว่าแบบโอ้โห มันเป็นวาระแห่งชาติขนาดนี้อ่ะ จริงๆนะแบบใน TikTok แบบเยอะมาก เยอะมากจริงๆและทุกแพลตฟอร์มเลยอะ Facebook TikTok Twitter ทุกคนรวมใจกันโหวตแบบ เห็นไหมว่าเวลาที่เราสามัคคีแล้วเราทำอะไรสักอย่าง ด้วยกันอะมันมันปังมาก พลัง พลังแห่งแบบพลังแห่งรักจริงๆอะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจากใจอะไม่ว่าผลโหวตจะออกมาเป็นยังไง เรามาลุ้นกันในวันประกาศวันตัดสินวัน final นะคะ แล้วก็ ไม่ว่าเราจะชนะหรือเวียดนามจะชนะโหวตยังไงพี่ฟ้าก็ขอบคุณทุกคนที่ ให้ความสำคัญตรงนี้แล้วก็ขอบคุณที่ติดตาม ไม่ว่าจะติดตามพี่ฟ้า หรือว่าจะติดตามเอ่อ Miss Grand International นะคะ ยอด follow ขึ้นมาแบบปังมากๆ แล้วพี่ฟ้าก็ขอ congratulation กับ Miss Grand International ด้วย เพราะว่ายอด follow ตอนนี้คือ ห้า ล้านไปแล้วใช่ไหม คือบอสไม่คุยกับหนูแล้ว คือคือบอสทักทายแฟนคลับอย่างเดียว สินเชามั่งสลามอะลัยกุมมั่ง สามล้านต้องมีใช่พี่ฟ้าก็ลุ้น อ๋อ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะคะ ยอดฟอลพี่ฟ้าตอนนี้ไปถึง สองจุดสาม ล้านแล้ว ภาวนาสาธุ สาธุนะว่า สามล้านต้องถึงก่อน final เหลืออีกแค่หนึ่ง week เจ็ดวัน เจ็ดวันถอยหลังแล้ว วันนี้พี่ฟ้าได้ไปซ้อม on stage แบบกับเวทีจริงๆนะ อลังการมาก ใครที่มาเชียร์ได้มาเชียร์นะคะ ที่อินโด รู้สึกว่ายังซื้อบัตรได้อยู่นะ เพราะว่าวันนี้พี่ฟ้าไปถ่ายรายการกับ เอ่อ ทั้งหมด สิบ คน มิสแกรนด์ แล้วก็มี เอ่อ ได้เจออีวาน แล้วก็ไปกับป๊าป๊าด้วย ซึ่งเขาบอกว่ายังสามารถซื้อบัตรได้ในรายการ ใครที่มาเชียร์ที่หน้างานได้นะคะ มาแบบมาตะโกนไทยแลนด์ดังๆด้วยกัน หรือจะเชียร์ที่ไทยแลนด์ก็ได้ เรามี เอ่อ Power Grand of Thailand ถ้าพูดไม่ผิดนะ Power Grand of Thailand ใช่ สี่ภาคด้วยกัน เป็นโรงหนังเลยนะคะ ก็สามารถที่จะแบบเชียร์กันผ่านหน้าจอได้สำหรับคนที่มาไม่ได้ นับถอยหลังกันค่ะ แค่เจ็ดวันเท่านั้น เราจะได้รู้แล้วว่าใครจะได้เป็น Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง ฝากผลักดันกันต่อนะครับ ในทุกโปรเจกต์เหลืออีกแค่เจ็ดวัน ฝากด้วยนะคะทุกคน พี่ฟ้าเชื่อว่าถึงแม้ว่าเราจะตัวเล็กแต่เราก็เป็นมดคันไฟได้ พี่ฟ้าก็สู้เต็มที่เหมือนกันในเมื่อทุกคนแบบมาขนาดนี้ มันต้องสนุกมากๆแน่ๆ แล้ววันนี้ซ้อมกับเวทีจริงก็คืออลังการมาก ซี จี สวยมาก เวทีก็คือดีมาก คิดถึงประเทศไทยใช่แล้วหนูก็คิดถึงส้มตำ <laughs> คิดถึงก๋วยเตี๋ยว คิดถึงผัดกะเพรา วันที่ เอางี้แฟนคลับที่ไทย <laughs> ถ้ามาอินโดเมื่อไหร่ฝากด้วยมะละกอมะละเกออะไร <laughs> เดี๋ยวตำเองก็ได้ ฝากด้วยละกันน้ำพงน้ำพริกอะไรเงี้ยติดมือมาด้วย ให้พอได้หาย หายอยาก ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ไทยแลนด์นะคะ แล้วก็ฝากทุกคนติดตามการประกวดด้วยแหละ เวลาอีกแค่เจ็ดวันมันผ่านไปเร็วเหมือนกันนะ ตอนแรกที่พี่ฟ้ามา เราก็รู้สึกอยู่ว่า เก็บตัว สามสิบ วันนี่มันจะต้องโหดมากๆแน่ๆ แต่พอเราอยู่ไปเรื่อยๆมันสนุก มันจอย แล้วก็ทำให้เราแบบลืมเวลาไปเลย เวลาผ่านไปเร็วมาก ณ ตอนนี้เหลืออีกแค่ one week เท่านั้น นึกภาพวันที่ ยี่สิบห้า แล้วมันก็จะร้องไห้ว่าแบบมันจะต้อง พี่ว่า พี่ฟ้าว่าเป็นการเชียร์นางงามปีนี้ที่แบบสนุกที่สุด อลังการที่สุด แล้วก็ฟ้าว่า พี่ฟ้าว่าคนไทยเชียร์สนุกที่สุดเลยปีนี้ รอลุ้นดูเลยค่ะว่าไทยแลนด์เราจะไปได้ไกลถึงเท่าไหร่ top ยี่ top สิบ top ห้า หรือเราจะได้มงแรกกลับบ้าน เรามาลุ้นกัน พี่ฟ้าก็ทำเต็ม เต็มที่ที่สุดแล้ว ที่สุดแล้วจริงๆ อยู่ที่ว่าเราจะมัดใจได้หรือไม่ รู้สึกว่าแฟนคลับไปบนกันหลายที่ <laughs> ไปบนกันหลายที่ด้วย <laughs> สุดท้ายนี้นะคะ เดี๋ยวฟ้าก็จะลงไลฟ์แล้ว ก็จะอาบน้ำพักผ่อนแล้วนะ ขอบคุณทุกคนจริงๆ มันตื้นตันนะแบบ ตื้นตันจนไม่รู้จะพูดยังไง ขอบคุณมากๆจริงๆที่ให้ความสนับสนุนรักเชียร์และ support กันมากขนาดนี้ เชื่อพี่ฟ้าเลยว่ามันจะไม่ ไม่สูญเปล่าแน่นอน ไม่สูญเปล่าแน่นอน จะต้องเอามงแรกกลับบ้านให้ได้ เราจะไม่กลับบ้านไปมือเปล่า แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าสำหรับแฟนคลับที่ช่วยกันปั่นกันสุดฤทธิ์สุดเดช พักผ่อนได้นะ รู้สึกว่าเหมือน เหมือนจะมีคนไม่ได้นอน <laughs> เหมือนจะมีคนไม่ได้นอน พักผ่อนได้แล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อ ตั้งแต่เมื่อคืน ปั่นกันมือหงิกมือนิ้วเบียดเลยใช่ไหม อะไรเงี้ย บางคนก็สร้าง account จนแบบโดนบล็อกกันไปเลยทีเดียว ขอบคุณมากๆ Thank you guys for love for support everything and follow me. Um I will do my best and I fight to the crown the winner Miss Grand International. I believe I can do it and I believe myself. I gonna be no I can be Miss Grand International twenty twenty-two. Hope you guys encourage me, support me, and follow. Thank you for follow me. Everything, Twitter, TikTok, Instagram, Facebook. Thank you, thank you. I love you guys so much. อืม อยากจะกรี๊ด ดีใจมาก มันหายเหนื่อยเลยทุกคนรู้ไหมวันนี้ซ้อมหนักมาก แล้วกลับมาแล้วมันแบบ <sighs> แต่พอมาลุ้นดูแบบมันก็แอบอดลุ้นไม่ได้ว่าแบบ เอ ใจความสำคัญน่ะ มันไม่ได้อยู่ตรงที่ว่าจะได้เข้า จะได้เข้า ยี่สิบ หรือเปล่า จริงๆนะ หมายถึงว่าแบบผลโหวตอะ แต่มันเป็นเรื่องของความแบบ ของความสามัคคีคนในประของคนในประเทศเลย พี่ฟ้าก็เห็นนะว่าแบบคนคนในเวียดนามอะเขาแจกใบปลิว ดารงดาราเขาแชร์เขาแบบช่วยกัน support สุดฤทธิ์แล้วพี่ฟ้าก็คิดว่าถึงแม้ว่าแบบเราจะมีกลุ่มแฟนคลับ แต่ว่าแบบเขาสู้กันสุดฤทธิ์ที่จะสามารถสู้แบบในประเทศได้เลยอะแล้วมันทำให้เห็นว่าแรง support มันมันมันแรงมาก เห็นแล้วว่าคนรักแล้วก็คนแบบสนับสนุนไทยแลนด์เยอะมากจริงๆ ขอบคุณมากๆเลยตรงแบบไม่รู้จะขอบคุณยังไง <laughs> เดี๋ยวพูดแล้วเดี๋ยวร้องไห้แล้วมันแบบมันตื้นตัน นี่ไม่รู้ว่าจะชนะจะชนะหรือเปล่า แต่ก็แอบลุ้นว่าจะ จะต้องเป็นไทยแลนด์ แต่เรื่องของการโหวตก็คือมันก็เป็นเรื่องของการโหวตนอกสนามพี่ฟ้ากับเวียดนาม เอ่อ เราเป็นเพื่อนกัน แล้วก็สนิทกันด้วย น้องก็น่ารักมากๆ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตาม แล้วก็ฝากเชียร์เอ่อเวียดนามด้วยนะคะ ไม่ว่าใครจะ จะได้ตำแหน่งผลโหวตไป ก็ฝากทุกคนติดตาม แล้วก็ฝากเชียร์ไทยแลนด์แล้วก็เวียดนามด้วย ทุกคนเก่งมากๆเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่แบบ ไม่ใช่แค่ฟ้าไง ทุกคนเก่งมาก อยากจะปรบมือให้เลยแบบปรบมือเลยอะปรบมือก่อนอ้ายปรบมือก่อน เก่งมากๆ ภูมิใจ ภูมิใจใน ในแรง support ตรงนี้ ทุกคนเก่งมากๆจริงๆ คอมเมนต์เยอะมากเลย พี่ฟ้าอ่านไม่ทัน เอาละเจอกันค่ะ ในรอบต่อไปก็คือรอบชุดประจำชาติในวันที่ ยี่สิบ นะคะ พรุ่งนี้เราก็จะไปซ้อม boxing กันหนุมาน boxing <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้เอ่ออิงฟ้า X กับจิปโปะด้วย <laughs> เป็นกำลังใจให้หนุมาน boxing เราด้วยนะคะ ก็จะ present ออกมาให้ดีที่สุดนะคะ ให้คนจำได้ว่าเนี่ยแหละคือ Thailand หนุมาน boxing หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยจะเป็นรอบ preliminary นะคะ ก็เป็นรอบที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้ final เลย อยากให้ทุกคนได้ติดตามชุดราตรีนะคะ แล้วก็การเดิน performance ต่างๆ รอบนั้นก็สำคัญมากๆ และวันที่ ยี่สิบห้า คือวัน final เราก็จะได้รู้ว่าใครจะได้เป็น Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วก็อยากให้พักผ่อนนอนพักกันได้แล้ว เพราะว่ารู้ว่าทุกคนแบบเหนื่อย แล้วก็สู้กันสุดๆเหมือนกัน ขอบคุณจากหัวใจรักทุกคนมากๆนะคะ Good night นะคะ Bye โรบาตา
Good night. สวยมาก
<laughs>